พีท ทองเจือเปิดปากดราม่าม้างสองตระกูล ถ้าเป็นผู้ชายมีปัญหาก็มาเคลียร์กัน กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าเมื่อเพจดังออกมาชี้เป้าคู่รักดาราเลิกกันแล้ว เพราะฝ่ายหญิงจับได้ว่าฝ่ายชายทักไปคุยกับหน้ากากผักขมปี จนโบชยาดาออกมาชี้แจงทันทีว่าข่าวเรื่องลูกชายจีบสาวไม่เป็นความจริง ในขณะที่ทางด้านครอบครัวพีท ทองเจือยังไม่ได้ออกมาชี้แจงแต่อย่างใดและในเวลาต่อมาฟลุ๊กเกิกพลนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกผ่านรายการแฉตอนฟลุ๊กนาตาลีเล่าชีวิตเลี้ยงลูก รีวิวร้านอาหารจองคิว 3 ปี GMM 22 ซึ่งช่วงหนึ่งในรายการก็ได้มีการเคลียร์ชัดดราม่าดังกล่าวโดยพิธีกรได้ถามว่าสาเหตุจบความสัมพันธ์เกิดจากพ่อด่ากราดแฟนลูกสาว ข่าวมันก็เป็นข่าวแต่ความจริงเขาลดความสัมพันธ์จากการเป็นแฟนกันก็เหลือเพื่อนกัน ซึ่งผมก็ว่าดีแล้วตั้งแต่ต้น ซึ่งประมาณนี้กำลังดีกำลังสวยมีปัญหาระหว่างสองครอบครัวถามในฐานะที่อ่านข่าวมาพ่อแม่ไม่ได้ทะเลาะกัน เท่าที่รู้คือพี่พีทกับคุณโบคุยกันแต่ไม่ได้ทะเลาะกัน ผมไม่ได้คุยด้วยซ้ำดังนั้นไม่ได้มีการทะเลาะกันแน่นอน ข่าวมันก็เว่อร์ไป ส่วนเรื่องเอลลี่ไม่เป็นความจริงอาทิไม่มีความเจ้าชู้เลยและล่าสุดพีท ทองเจือนั้นก็ได้เปิดปากเป็นครั้งแรกดราม่าม้างสองตระกูล ถ้าเป็นผู้ชายมีปัญหาก็มาเคลียร์กัน โดยพีท ทองเจือได้จัดงานเปิดตัวซิงเกิลแรกของลูกสาวคนโตอย่างน้องเซยานิชดาทองเจือ และช่วงหนึ่งได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดราม่าว่าน้องไม่ยากเครียดไหม น้องไม่เครียด ผมบอกน้องเสมอตั้งแต่เด็กว่า ข่าวผมสมัยก่อนหนักกว่านี้เยอะ หน้าหนึ่งได้ลงตลอด ก็ให้เขาทำความเข้าใจพี่ๆนักข่าวเป็นสิ่งสำคัญ พอข่าวออกไปแล้วสิ่งที่เรา control ไม่ได้คือความคิดของคน ถ้าเราทำความเข้าใจกับมันได้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าเราผิดและเกี่ยวข้องกับกฎหมาย ก็ต้องได้รับการลงโทษจากกฎหมาย หรือถ้าเราทำให้คนอื่นไม่พอใจเป็นการส่วนตัว และรู้จักเขาเป็นการส่วนตัวก็ควรต้องคุยกันแต่สำหรับคนที่เราไม่รู้จักเขา หรือเขาไม่ได้รู้จักเราจริงๆ เขาไม่พอใจเรา หรือเราไม่ได้ชอบเขา อันนี้มันไม่ใช่ปัญหาของเรากลายเป็นผู้ใหญ่ทะเลาะกัน จริงๆการทะเลาะกันถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นพ่อ ถ้ามีปัญหาก็มาเคลียร์กัน แต่นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ไม่เห็นเขาจะโทรมาคุยอะไรกับผม ซึ่งคนอื่นที่ไม่ใช่เป็นคนตรงๆ หมายถึงคนรอบๆข้าง ผมถือว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ถ้ามีปัญหาก็มาคุยกัน แต่ถ้าไม่คุยกันก็แสดงว่าไม่มีปัญหา หรือว่าถ้ามีปัญหาแล้วไม่พอใจกันจะทะเลาะกัน จะตะลุมบอนกัน อันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง แต่ถ้าต่างคนต่างอยู่ก็ตามนั้น ต้องคอยคุมเรื่องความรักของลูกๆให้เข้มขึ้นไหม ไม่เลยครับ ทุกคนต้องเรียนรู้การใช้ชีวิต ผมเชื่อว่าหลายๆคนพ่อแม่บอกอะไรฟังจริง แต่จะทำไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วเวลาเราบังคับหรือปิดกั้นให้เขาแอบไปทำกันหนักกว่าเดิม ก็ปล่อยให้เขาใช้ชีวิต เราแค่สร้างวัคซีนที่ดีให้เขาแค่นั้นเอง